อ่าวันนี้เรามี อ่าพ่อครัวนะครับ จากครัวซิลเวอร์เลคนะฮะ ที่จะมาทำการ อะไรนะ
อ่าล้างเมือกปลาไหล
ล้างปลาไหล แล้วก็ทำ เพื่อทำให้เป็นอาหารนะ โดยที่ เป็นวิธีการทำที่จะทำให้ปลาไหลไม่คาวใช่ไหม
อืมไม่คาวไม่มีเมือกเลย
ไม่คาวไม่มีเมือกนะครับ ก็โดยการนำปลาไหลใส่ไปในอะไรเนี่ย
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าอ่าเป็นขี้เถ้าฟืนนะครับนะ โอ้นี่ปลาไหลปลาไหลเป็นๆเลยนะ ก็ใส่ไปในขี้เถ้า
ตายแล้ว ตายไม่สนิท
เออตายแล้วแต่จะตายไม่สนิท ประมาณนั้น
ละอู
อืม ก็เอาขี้เถ้าคลุกตัวมันแล้วก็ค่อยๆลูด ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่คือวิธีการ
นี่ทำกินเองนะไม่ได้ขาย ทำกินเอง
อ่าใช่ใช่นี่คือน้องเขา
ทำกินเองมาจากบ้าน
เขาหามาจากบ้านแล้วก็มาทำทำอาหารกินเองนะครับ อ่า
อืม
ปลาไหลนี่ปลาไหลยังไงปลาไหลปลาไหลนาจับมาเอง
อะไรนา
หรือว่าซื้อมา
เอามาฝากเอามาฝาก
อ๋อมาฝากอืม
บ้านนอก ไปล้างเลยทีนี้
คือคลุกขี้เถ้าแล้วลูดก่อน
ใช่
จะทำให้มันมันไม่ไม่คาวใช่ไหม
ข้าว
โอ้สามตัว
แล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็หั่นแกงได้เลย
โอ้
ลวกก่อนก็ได้แล้วขาว
อืม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทำให้ปลาไหลไม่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 นะ
ไม่มีเมือกไม่คาว
ไม่มีเมือกไม่คาวนะครับนะ วิธีการของมันแต่คือเดี๋ยวก็เอาไปทำการ
ล้าง
หั่นล้างหั่นทำอาหารได้เลย โอเคครับ
เรียบร้อย ไม่สนิท